ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะวันนี้เซลเอ็มนะครับผมขออนุญาตมาส่งมอบรถยนต์แบรนด์ Honda Accord นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้กับคุณลูกค้านะครับผมขออนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงคุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อโตครับผม
อ่าพี่โตนะครับผมพี่โตเดินทางมาจากไหนพี่อยู่นี้
จากนนทบุรีครับบางบัวทองครับ
โอ้โหจังหวัดบางบัวทองเป็นคันที่สองแล้วนะฮะของเซลเอ็มนะครับผมนะครับแล้วก็ขอความรู้สึกที่พี่โตมีให้กับ Perfect Car Thailand ของเราครับ
ครับก็ความรู้สึกนี่คือประทับใจนะครับที่ได้ซื้อรถกับ Perfect Car ครับเซลล์เซลล์ดูแลได้ดีมากเลยครับ ประทับใจเรื่องการกู้การตรวจรถสภาพรถต่างๆ นี่ประทับใจมากเลยครับ ถ้าถ้าจะซื้อรถครับให้นึกถึง Perfect Car ครับฝากฝากเซลล์เอ็มด้วยนะครับผม
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อ่ะโอเคก็นะครับวันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเซลเอ็มขออนุญาตฝากโชว์รูมมานิดนึงโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนลาซานนะครับผมซอยลาซานสิบเจ็ดแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่างได้เลยศูนย์
ครับผม
เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หกนะฮะแล้วก็วันนี้ขออนุญาตส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้กับพี่โตไปใช้งานในครอบครัวต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอขอบคุณพี่โตแล้วก็คุณแม่นะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ